สวัสดีครับผมแอดชอบพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กาดสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ตรงกับวันอังคารที่ 16 มิถุนายน 2563 ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงกว่านิดๆนะฮะ วันนี้ออกมาเร็วหน่อยพอดี วิ่งวิ่งเดินเดินออกกำลังกายไปส่งของลูกค้านะครับก็เลยมานั่งพักที่นี่นะฮะเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่รู้จะไปไหนนะฮะปกตินี่ไม่ค่อยเที่ยวอยู่แล้วนะครับพูดถึงเคอร์ฟิวนะฮะก็เพิ่งยกเลิกไปเมื่อคืนวันที่ 14 ตีซะเป็นเช้าวันที่ 15 แล้วกันนะฮะเที่ยงคืนวันที่ 15 นะฮะกลางคืนก็มีเสียงรถราดังเหมือนเดิมนะครับดังมีทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์นะฮะผ่านไปผ่านมาทำให้นอนไม่ค่อยได้เหมือนกันนะฮะจริงๆมีเคอร์ฟิวก็ดีไปอย่างทำให้เงียบสงบดีนะฮะ สำหรับผมนะฮะ ถ้า เคอร์ฟิวมีหรือไม่มีก็ไม่ได้มีให้ผลที่ต่างกันเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ดื่มไม่เที่ยวไม่สูบอยู่แล้วนะครับ ก็ปกติก็อยู่บ้านดู YouTube เล่นโซเชียลไปนะฮะไม่ค่อยออกไปข้างนอกยกเว้นตอนไปทำงานนะครับที่จะออกบ้านไปทำงานอย่างเดียวถ้าให้ไปเที่ยวปกติเนี่ยจะไม่ไปนะครับอาจจะทำงานด้านนี้มานานก็เลยจะเบื่อมั้งฮะหมายถึงว่าไม่ใช่เบื่องานนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ไปนั่งฟังเพลงหรือไปนั่งเที่ยวที่ไหนเนี่ยผมก็จะไม่ไปนะฮะเพราะว่าจะเจอบรรยากาศเดิมๆเหมือนกันทุกคืนทุกคืนอยู่แล้วนะครับเป็นไงบ้างครับหวังว่าคงสบายดีนะครับผมก็เรื่อยๆก็ขายของกันไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็มีสินค้าตัวใหม่มาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองก็จะเป็นประเภทอาหารนะครับก็จะเป็นไส้อั่วกาสะลองนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อตามคลิปแรกที่ผมลงไปนะฮะตามที่อยู่ที่ผมแปะไว้ใน Facebook นะครับสามารถกดเข้าไป inbox สั่งซื้อได้เลยหรือว่าจะโทร 062-694-9332 หรือจะ add ไลน์มาก็ได้ครับผมมี ID Line แล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็น AMORNRITH 2563 อ่านว่าอมรฤทธิ์นะครับก็ชื่อผมนั่นแหละ อมรฤทธิ์2563 add ไลน์มาได้เลยสั่งซื้อได้เลยนะครับนะยังไงก็ลองสั่งไปรับประทานกันดูรับรองว่าจะติดใจอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับที่ผมทำงานนะครับคาดว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับคาดว่าจะเปิดวันที่ 1 กรกฎาคมนะฮะมีลูกค้านะครับถามไถ่มามากมายเลยนะฮะโทรเข้ามาเป็นร้อยๆสายเลยว่าร้านจะเปิดเมื่อไหร่นะครับยังไงเปิดออกมาแล้วก็คงอย่างที่บอกนะฮะยังไม่มีดนตรีเต็มวงเต็มรูปแบบนะครับอาจจะเล่นเบาๆไปก่อนสัก 3-4 คนนะฮะแล้วต่อจากนั้นถ้าลูกค้า เข้าที่เข้าทาง อะไรดีขึ้นแล้วก็จะกลับมาเล่นเต็มวงเหมือนเดิม อันนี้เกริ่นไว้ก่อนนะครับยังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ก็เลยแจ้งให้ทราบไว้ก่อนแต่สำหรับตัวผมก็ไม่ทิ้งการขายของออนไลน์นะครับก็ยังจะขายไปเรื่อยๆ ถ้าท่านใดอยากได้อะไรนะฮะต้องการอะไรก็สั่งมาได้เลยนะครับยินดีให้บริการเต็มที่นะครับ โอเคคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ